ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว จะมา Howto การแต่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้อาจจะมีการอัปเดต skincare ที่ช่วงนี้เราใช้อะไรบ้าง หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดต skincare หรือ makeup มานานพอสมควรนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีในการอัปเดตของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจะขั้นตอนของ skincare ที่เราจะลงของวันนี้เลยว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นะคะ เป็นน้ำตดของกิโกะนะคะ ตัวนี้ มันจะเป็นแบบเนื้อเจลแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น limited edition ล่าสุดนะคะ เราซื้อมาลองใช้แล้วคือเนี่ยใช้เกือบหมดแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าเรารู้สึกอยากอยากให้กิโกะทำเป็นแบบ ไม่ limited อะคือแบบขายตลอดอะเพราะว่ามันดีมาก มันให้ความรู้สึกชุ่มชื้นดี เติมน้ำให้กับผิวได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ นี่แนะนำ เพราะว่าเราใช้มาดูดิ ใช้แบบ คือจริงๆซื้อมาสักพักแล้วแล้วนี่ใช้ใกล้หมดแล้วดูดิ เหลือแค่นี้เนี่ย แล้วคือถ้าหมดแล้วคือหาซื้อไม่ได้แล้วนะ เพราะ limited แต่มันดีมากเลยนะ เราชอบมาก คือมันแบบ ชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็มาอัปเดตตัวเซรั่มนะคะ เซรั่ม YEHWADAM TheFaceShop YEHWADAM สีม่วงตัวนี้นะคะ เรื่องริ้วรอยยกกระชับหน้าต้องตัวนี้เท่านั้น คือดีมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้คือบอกเลยว่า YEHWADAM เราใช้มานานมากๆนะคะ แต่แค่ว่าสีม่วงอาจจะแบบมีช่วงนึงใช้ปะติดปะต่อก็พักไปบ้าง อาจจะแบบไม่ได้แบบตลอด เพราะเราลองใช้ตัวอื่นมาตลอดเนาะ ก็เลยไม่ได้กลับมาใช้ แต่วันนี้รอบนี้ก็คือกลับมาใช้แล้ว แล้วเพิ่งซื้อขวดใหม่มาใช้ เดี๋ยวเราจะลง เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นแบบเนื้อเข้มข้นนะคะ ถ้าใครที่ผิวมันหรือ รู้สึกว่ามันหนักไปก็ ต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันค่อนข้างมีความเข้มข้นพอสมควรอยู่ ถ้าใครอยากหาเซรั่มที่เกี่ยวกับยกกระชับหน้าริ้วรอย ทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นหรือดูจางลงหรือแบบป้องกันเรื่องริ้วรอยแล้วแนะนำของ YEHWADAM สีม่วงของ TheFaceShop เท่านั้นนะคะ คือแบบเราใช้มานานมาก รู้จัก TheFaceShop มานานมาก รู้จักตัวนี้มานานมากพอสมควร แล้วก็ใช้หมดแบบ สองสาม ขวดแล้วอะ อันนี้ก็ขวดน่าจะขวดประมาณขวดที่สี่ที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันดีนะ ในกับราคาแล้วก็คุณสมบัติของมันอะ คือมัน มันค่อนข้างเห็นผลสำหรับเราพอสมควรนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราแนะนำมากๆ ถ้าใครสนใจก็ไปลองเนื้อกันได้ หรือไปลองดูว่า เอ้ย ใช้แล้วโอเคไหม เรารู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบเดียวที่คุณบอกหรือเปล่าว่า เออ แบบแบบเดียวกันนะคะ ก็ไปลองกันได้นะจ๊ะตัวนี้แนะนำที่ เอ่อ อันนี้คือได้แถมมา เป็นครีมเจลนะคะ ตัวนี้ของ YEHWADAM เช่นกันค่ะ เป็นรุ่นสีฟ้ารุ่นเกี่ยวกับเติมน้ำให้กับผิวนะคะ อันนี้เราได้แถมมาเพราะว่าซื้อตัว YEHWADAM สีม่วงแล้วเขาแถมมา เนื้อมันก็เป็นเจลเจลอ่ะ มันให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนนี้เนี่ย อะไรนะ Sleeping Mask ของ Laneige อะ เนื้อคล้ายๆกัน แต่มีความเบาอะ ชอบมาก เรารู้สึกว่าเราใช้ TheFaceShop แบบเกือบทุกตัวแล้วรู้สึกว่าเออถูกกับผิวแล้วนะเออใช้แล้วก็ดี อะไรที่เป็นของเกาหลีอะส่วนใหญ่ที่เป็นแบรนด์ Laneige TheFaceShop หรืออะไรเงี้ยคือแบบเราใช้แล้วเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ คือถูกกับผิวอะมันใช้แล้วใช้แล้ว work อะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ตัวเอ่อ eye cream ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว sample นะ เป็น eye cream รุ่นสีม่วงเหมือนกัน YEHWADAM ริ้วรอย เพราะว่าเราก็ต้องใช้ <laughs> ป้องกันไว้ก่อน <laughs> ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมา เราต้องทาป้องกันไว้ก่อน ถ้าใครหา eye cream ที่แบบว่าเรื่องริ้วรอยเราแนะนำตัวนี้นะ ราคากับผลลัพธ์แล้วมัน work มาก คือมันดีจริงๆ YEHWADAM สีม่วงคือริ้วรอยนี่ที่หนึ่งชอบมาก skincare ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ มาขั้นตอน makeup กันดีกว่า makeup ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเราจะใช้กันแดดตัวเดิมของ TheFaceShop นะคะ Eco Sun ตัวนี้ Natural เป็นรุ่นที่มีป้องกันแสง Blue Light ด้วยนะคะ อันนี้ ไปอย่างไวนะจ๊ะทุกคน TheFaceShop ของเรานะคะ เราจะใช้รุ่น Glow นะคะ สีที่เราใช้เป็นสี วี สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้รุ่น Matte Slim Fit ของ TheFaceShop เช่นกันนะคะ สี สีเดียวกันค่ะ วี สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะใช้สองตัวนี้ผสมกัน นี่คือการลงรองพื้นของเรานะ คือถ้าสมมติว่าวันนี้เราต้องการผิว glow เยอะกว่า เราก็ใช้ เอ่อ glow ประมาณสองปั๊ม ปั๊มเล็กๆอ่ะ ปั๊มเล็กๆให้มันนิด นิดเดียวอ่ะ คือนิดเดียวจริงๆนะคะ เราก็ใช้ matte ประมาณกดสักสองปั๊มเท่าๆกันก็ได้ หรือบางวันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่วันนี้เราเน้นความฉ่ำหน่อย วันนี้ที่เราจะไปคือไปห้องแอร์ ไปร้านกาแฟนั่งชิลๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนยังปกปิดไม่ ไม่ ไม่นั่นก็ค่อยๆเติม เป็นแป้งที่มันมีสีอะ แต่มันเป็นมีความแบบอารมณ์คล้ายๆสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆแป้ง Hourglass ที่แบบว่ากระจายแสงอะ มันดูนัวมากอะตัวเนี้ย นัวๆของ Etude นะคะ Autumn Concept ตัวนี้ สีที่เราใช้เป็นสีนัวๆเหมือนเดิมค่ะ เป็นสีโทนน้ำตาล Natural ถ้าใครแบบตามหา Natural สวยๆนะ แนะนำตัวนี้ดีมาก เดี๋ยวเราจะลงสีตัว Base Color ก่อนนะคะ เราจะใช้สีนี้นะคะ เป็นการ Base Color สีนี้ เป็นสีลง แล้วก็แต้มค่ะ มันจะออกน้ำตาลตุ่นตุ่นนัวๆหน่อย มันไม่ใช่แบบน้ำตาลแดงขนาดนั้นนะมันนัวๆนิดนึง palette นี้คือแบบใครสายแบบ natural มือใหม่หรือแบบสีแบบออกแนวเนี้ย คือน่าจะชอบมาก เพราะมันแบบเออ มันแต่งง่ายดี เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีการลงให้เป็นแบบว่าเส้น soft eyeliner เล็กๆ เราใช้แป้งของ Etude ตัวนี้นะคะ ขวดเล็กๆในการลง เราจะใช้สีเข้มสุดนะคะ ตัวนี้ ในการลงให้มันเป็นเหมือนแบบเฉียวๆ คมๆ ดูเหมือนแบบเขียนอายไลเนอร์มา แต่จริงๆ คือเราไม่ได้เขียน เราแค่ให้มันมีสีเส้นๆ ให้มันแบบมีความแบบเป็นเส้นขึ้นมา โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราใช้ glitter ในนี้เลยในการลงทั่วเปลือกตา เราจะใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละในการลงนะคะ เราจะใช้ตัว glitter ที่เป็นสีออก rose gold ตัวนี้นะคะ มันเหมือนไม่ได้แต่งอะ คือมันจะ soft มากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเน้นแบบแก้มกับปากกัน ที่เขียนคิ้วของเรา สีที่ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สี่นะคะ สีโทนน้ำตาล เราจะเขียนแบบสวยๆกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของเรา อันนี้เป็นของกิโกะนะคะ เป็นบัชของเขานะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นโทนชมพู แล้วเราใช้แปรงในการปัดแก้มเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบสไตล์เรา แล้วก็ลง น่ารักก็ไปประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาลงปากกันดีกว่า วันนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการแบบ เออ มีความแบบชมพูหวานๆ เราจะใช้ลิปของกิโกะนะคะ เป็น สี่ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ มันจะเป็นชมพูแบบกุหลาบประมาณนี้นะคะ ลุคเสร็จแล้วมาดูแบบ โกลว์ขึ้นมาทันทีค่ะ คมๆเฉียวๆ ดูเรียบง่าย ดูแต่งง่ายมากไหมคะ ถ้าใครนะคะ ถ้าใครชอบลุคแบบนี้และอยากแต่งแบบนี้ก็สามารถ adapt apply กันได้นะคะ หรือว่าจะแต่งตามแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบที่คุณทำคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนจากคุณนะคะ บ๊ายบาย